การเมืองตอนนี้ในฝั่งของเอเชียกำลังงวดมากขึ้นในฟิลิปปินส์เอง นะครับการขู่ลอบสังหารประธานาธิบดี ของฟิลิปปินส์ กำลังเป็นประเด็นที่สำคัญเช่นกัน สถานการณ์การเมืองกำลังเข้าสู่ประเด็นร้อนๆในไทยการเมืองก็ร้อนฉ่าเหมือนกัน นะครับนั่นหมายความว่าช่วงระหว่างนี้กระแสข่าวการรัฐประหารกระแสข่าวการยุบสภา เกิดขึ้นอย่างหนาหูนั่นหมายความว่าอะไร ก็เกิดขึ้นได้เช่นกันตามหลักของดวงเมือง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชม ทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ก็มาอยู่นอกสถานที่ฮะหลายวันอยู่นะครับที่ผมจะเดินทางไปในพื้นที่ต่างๆนะครับก็คงจะต้องมีการทำคลิปแบบนี้ให้กับหุ้นส่วนได้รับทราบกัน นะฮะวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศก็มีประเด็นร้อนๆ นะครับที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะการประกาศกฎอัยการศึกนะครับที่เกิดขึ้น รวมทั้งความวุ่นวายที่เกิดขึ้นทั้งฟิลิปปินส์นะครับไต้หวันและอีกหลายประเทศเลย เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ฮะมาเลเซียก็มีการกดดันให้บริษัทของจีนนะครับ ไม่ให้ แดนเสือเหลือง เป็นฐานการส่งออกนะครับหวังเลี่ยงกำแพงภาษีนำเข้าของสหรัฐอเมริกา รอยเตอร์กับเอเจนซี่นะครับรายงานว่าผู้ช่วยรัฐมนตรีทางการค้ากัวลาลัมเปอร์นะครับประกาศเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเรียกร้องให้บริษัทของจีน ห้ามใช้มาเลเซียเป็นฐานเพื่อการส่งออกสินค้าของตนเองออกไป เพื่อต้องการเลี่ยงกำแพงภาษีนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาท่ามกลางการจัดการการส่งออกและความวิตก ต่อสงครามทางการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาหลังจากโจไบเดน ประกาศจะขึ้นกำแพงภาษีถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับประเทศที่อยู่ในกลุ่มบิก ในขณะที่รัสเซียก็เตือนสหรัฐอเมริกานะครับเจอไฟย้อนศรหลังทรัมป์ ขู่กลุ่มบริกส์นะครับจะรีดภาษีถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าลิ เทดอลลาร์สหรัฐอเมริกา วังเคมรินระบุเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาความพยายามใดๆของสหรัฐอเมริกาในการบีบบังคับให้ประเทศอื่นต้องใช้เงินสกุลดอลลาร์สหรัฐอเมริกา นะครับจะเจอกับไฟย้อนศร โดย หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์นะครับ ว่าที่ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาได้ประกาศเช่นนั้นนะครับขู่รีดภาษีสมาชิกกลุ่มบิก หากว่าเขาจะตั้งเงินสกุลเงินของตนเองขึ้นมานะครับเพื่อใช้ในการค้าขายกันเอง เพื่อแข่งกับสหรัฐอเมริกา ในขณะที่คนร้ายนะครับขับรถพุ่งเข้าชน ไปในห้างก่อนขโมยตู้เซฟ หลบหนีลอยนวลแบบอุกอาจ ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับเผยแพร่โดยตำรวจออสเตรเลีย เห็นภาพนาทีผู้ต้องสงสัยขับรถ เอส ยู วี พุ่งเข้าไปในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง จากนั้นก็ขับไปทั่วก่อความเสียหายอย่างกว้างขวางแก่ธุรกิจหลายร้าน พร้อมกับขโมยตู้เซฟตู้หนึ่งนะก่อนที่จะทำการหลบหนีไป นะครับเหตุการณ์สลดเมื่อแฟนบอล กินีนะครับเหยียบกันตายในสนามถึงห้าสิบหกศพ เหตุไม่พอใจคำตัดสินของกรรมการ เกิดเหตุสลดเกิดขึ้นในสนามบอลในประเทศกินีเมื่อแฟนบอลไม่พอใจคำตัดสินของกรรมการก็ปา ขว้างปาสิ่งของ นะครับและเกิดการประท้วง อย่างชุลมุน จนเป็นที่มาของการเหยียบกันตายถึงห้าสิบหกศพเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา รัฐบาลกินีประกาศดำเนินการสอบสวนเพื่อเอาผิดมาลงโทษ ขณะที่แฟนบอลที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าชนวนของความรุนแรงครั้งนี้เกิดจากใบแดง ที่ผู้ตัดสิน ออกในนาทีที่แปดสิบสองของการแข่งขันคนดูเริ่มขว้างปาก้อนหิน จากนั้นก็เข้ามาและยิงแก๊สน้ำตา ตอนนั้นผู้คนต่างแตกตื่นวิ่งหนี และฉันเห็นว่ามีคนล้มลงกับพื้นมีผู้หญิงและเด็กๆถูกเหยียบ เป็นภาพที่น่ากลัว นะครับซึ่งมีการให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวรอยเตอร์แบบนั้น ในขณะที่สิ้นแล้วกิตติภูมิ นะครับ มัสสับไบเดนนะครับทำลายความสุจริตของอเมริกันทิ้งทวนอภัยโทษให้กับลูกชาย การตัดสินใจของประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาในการอภัยโทษ ฮันเตอร์ลูกชายของเขา จะบ่อนทำลายความซื่อสัตย์สุจริตของอเมริกันจากเสียงประณามของอีลอน มัสก์มหาเศรษฐีเทคโนโลยี ที่ทั้ง <coughs> มหาเศรษฐีเทคโนโลยีทั้งที่ก่อนหน้านี้ไบเดนเคยบ่งชี้ว่าเขาจะไม่แทรกแซงใดๆในกระบวนการกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับบุตรชายของตนเองที่หลีกเลี่ยงภาษีและโดนจับ ในกรณีอาวุธปืน ในขณะที่หญิงสายมุ้ง สาวตั้งเป้ามีเซ็กกับผู้ชายวันเดียวนะครับ หนึ่งพัน คน คุยโวจะฝึกซ้อมนะมาหลายเดือนแล้วก็ตาม ความกังวลของสุขภาพถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยในวงกว้าง หลังจากมีดาวโป๊รายหนึ่ง กำลังเกณฑ์ชายหนุ่ม หนึ่งพัน คนเข้ามาร่วมความพยายามทุบสถิติโลกของเธอด้วยการหลับนอนกับผู้ชายทั้งหมดเหล่านั้น ภายในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อเร็วๆนี้นะครับ ลิลี ฟิลิป นักแสดงหนังผู้ใหญ่ชาวสหราชอาณาจักร ได้เริ่มรับสมัครผู้ชายเพื่อหวังทำลายสถิติโลก ซึ่งเบื้องต้นกำหนดจัดขึ้นในเดือนมกราคมปีหน้าทั้งนี้ เจ้าของสถิติปัจจุบัน ได้แก่ลิซ่า สปาร์คดาราหนังผู้ใหญ่ที่หลับนอนกับผู้ชาย เก้าร้อยสิบเก้า คนในวันเดียวกัน ในกิจกรรมอุตสาหกรรมทางเพศในโปแลนด์ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสี่ ซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้น ในขณะที่ประธาน ไอ ซี ซี นะครับ โอดศาลโลกถูกคุกคามนะครับทั้งสหรัฐอเมริกาคว่ำบาตร รัสเซียออกหมายจับ ประธานศาลอาญาระหว่างประเทศนะครับ ก็ระบุเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าสถาบันศาลแห่งนี้กำลังเผชิญกับภัยคุกคามหลายด้านที่อาจกระทบต่อความอยู่รอด ทั้งมีแนวโน้มจะถูกสหรัฐอเมริกาคว่ำบาตรและเจ้าที่ศาลยังถูกรัสเซียออกหมายจับด้วย นะครับทางการรัสเซียได้มีการออกหมายจับ ข่านเพียงสองเดือนหลังจากที่ศาล ไอ ซี ซี ตั้งอยู่ในกรุงเฮกได้ออกหมายจับประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูติน ฐานมีส่วนรับผิดชอบต่อการก่ออาชญากรรมสงครามและบังคับเคลื่อนย้ายเด็กๆชาวยูเครน ด้านสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐอเมริกาได้ผ่านกฎหมายเมื่อเดือนมิถุนายนเพื่อคว่ำบาตรศาลแห่งนี้โดยเป็นการตอบโต้ที่ข่านเรียกร้องขอออกหมายจับนายกรัฐมนตรี เบนจามินเนทันยาฮูนะครับและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลศาลแห่งนี้ตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีหลากหลายแบบนะครับเช่นมาตรการข่มขู่คุกคามกดดันบ่อนทำลาย เพื่อบั่นทอนความชอบธรรมศักยภาพของศาล <coughs> ในการดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมหลักกฎหมายระหว่างประเทศ และ สิทธิ ขั้นพื้นฐานต่างๆนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องความวุ่นวายที่เกิดขึ้น นะครับปรากฏว่าประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ นะครับประกาศกฎอัยการศึกนะครับจวกฝ่ายค้าน เข้าข้าง เกาหลีเหนือต่อต้าน รัฐบาล ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ประกาศใช้กฎอัยการศึกอ้างทำเพื่อจัดกองกำลังฝ่ายสนับสนุน อ้างเพื่อทำการกำจัดกองกำลังฝ่ายสนับสนุนฝั่งเกาหลีเหนือไปจากประเทศ พร้อมประกาศฝ่ายค้าน ว่ามีพฤติกรรมต่อต้านอำนาจรัฐนะครับสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่ายุนซอนยอนประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ประกาศกฎอัยการศึกในการแถลงทางสถานีโทรทัศน์ ซึ่งมีการวางกำหนด ล่วงหน้า ไว้เมื่อคืนวันอังคารที่สามธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมกล่าวหาฝ่ายค้านหลักของประเทศว่าเห็นอกเห็นใจเกาหลีเหนือและมีการเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐ นายยุนไม่ได้ระบุว่ามีการใช้มาตรการพิเศษ แต่อ้างถึงบัญญัติซึ่งยื่นโดยพรรคประชาธิปไตยซึ่งเป็นฝ่ายค้านหลักและครองเสียงข้างมากของรัฐบาลพยายามที่จะถอดถอน อัยการสูงสุดสองคนและปฏิเสธเสนอร่างงบประมาณของรัฐบาล นะครับนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะในขณะที่ผู้นำฝ่ายค้าน นะครับของทางเกาหลีใต้ นะฮะ ก็ประกาศว่าการที่ประธานาธิบดีนะครับประกาศกฎอัยการศึกนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เจ้าที่ความมั่นคงเปิดทางเข้ารัฐสภาของเกาหลีใต้ ขณะที่หัวหน้าพรรครัฐบาลและฝ่ายค้านเกาหลีใต้ระบุว่าการประกาศกฎอัยการศึกของประธานาธิบดีนั้นไม่ถูกต้องและขัดจะขัดขวาง นะครับหลังจากที่มีการประกาศกฎอัยการศึกสำนักข่าวยอนฮักก็รายงานว่า มีประชาชนหลายสิบคนไปรวมตัวกันประท้วงที่รัฐสภาและเกิดการกระทบกระทั่งกับทางฝั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับ ซึ่งทางฝั่งของรัฐบาลนะ ของนายยุนก็ออกมาแถลงว่าการประกาศกฎอัยการศึก ของประธานาธิบดียุนซองยอนนั้นไม่ถูกต้อง และเข้ากับพรรคร่วมจะ และเขากับพรรคร่วมจะทำการขัดขวางในเรื่องนี้อย่างเต็มรูปแบบ นะครับ ซึ่งขณะเดียวกันนายจีแจมยองผู้นำประชาธิปไตยซึ่งถูกนายยุนกล่าวหาว่ามีพฤติกรรมต่อต้านรัฐและเป็นต้นเหตุในการประกาศกฎอัยการศึกนั้นก็ออกมาประณามการกระทำของประธานาธิบดี ว่าผิดรัฐธรรมนูญเป็นพฤติกรรม ต่อต้านส่วนรวมด้านกระทรวงกลาโหมก็ออกคำสั่งเรียกประชุมนะครับ ผู้บัญชาการกองทัพคนสำคัญและเรียกร้องให้เพิ่มการเฝ้าระวังด้วยนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็ศาลเวียดนามนะครับก็พิพากษา ยืนโทษประหารชีวิตเศรษฐีนีนะครับคดีฉ้อโกง สี่แสนสามหมื่น ล้านบาท ศาลเวียดนามพิพากษายืน ตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นที่ให้ประหารชีวิตเจือง เมือลาน เศรษฐี นักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ในข้อหาฉ้อโกงที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเวียดนาม โดยมีความเสียหายเป็นมูลค่าถึง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาหรือประมาณ สี่แสนสองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของ ผู้บริหารของธนาคารญี่ปุ่น มีการเซ็นสัญญาคว้านท้องฆ่าตัวตาย หากพบว่ามีการฉ้อโกง คณะผู้บริหารของธนาคารแห่งหนึ่งในญี่ปุ่นกำลังเป็นประเด็นถกเถียงกันในสังคม หลังจากมาสร้างความเชื่อมั่นแก่ลูกค้าด้วยวิธีแปลกๆนั่นคือสัญญาว่าจะชดใช้ด้วยชีวิตหากถูกพบว่าพฤติกรรมนั้นเกิดการฉ้อโกง นะครับ นั่นก็เป็นปรากฏการณ์แปลกๆฮะที่เกิดขึ้นในส่วนของญี่ปุ่นในฟิลิปปินส์ก็พอๆกันฮะการเมืองของฟิลิปปินส์ก็ร้อนฉาว และความวุ่นวายไม่มีแผ่วเลยทีเดียวฮะ ความรุนแรงทางการเมืองไม่ใช่ เรื่องใหม่สำหรับฟิลิปปินส์เพราะฟิลิปปินส์เคยเป็นสถานที่สังหารหมู่คนทำงานสื่อที่เลวร้ายที่สุดในปี สองพันห้าสิบสอง มีผู้คน ห้าสิบแปด คนรวมถึงนักข่าว สามสิบสอง คน ถูกสังหารขณะเดินทางในขบวนหาเสียงที่เกาะบินดาเนา ทางตอนใต้ของประเทศไม่นานมานี้ซาลาตูเตเต้นะครับ กล่าวว่าเธอติดต่อให้ดำเนินการสังหารประธานาธิบดี เฟอร์ดิเดล มาโกส จูเนียร์ ปังปังและภรรยาของเขาและมาร์ติน โรมูอันเดชนะครับประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นญาติของมาโกสหากว่าเธอถูกฆาตกรรม ต่อมาเธอระบุว่าเป็นการหยิบยกสิ่งที่เธอพูดไว้ดังกล่าวโดยไม่ตรงกับข้อเท็จจริงซึ่งการเมืองของฟิลิปปินส์ก็ร้อนฉ่าว นะครับในขณะที่ มีการเปิดเผยตัวตนผู้หญิงลอบขึ้นเครื่องบินไปฝรั่งเศสโดยไม่มีตั๋วปรากฏว่าพบว่าเป็นชาวรัสเซีย สื่อต่างประเทศเผยตัวตนผู้หญิงคนหนึ่งที่ลักลอบขึ้นเครื่องบินโดยสารจากนิวยอร์กไปยังกรุงปารีสของประเทศฝรั่งเศส ที่ไม่มีตั๋วเครื่องบินคือนางสาวสเวตลานาดาลีชาวรัสเซียวัย ห้าสิบเจ็ด ปี นะครับ ผู้ที่ตกเป็นข่าวอื้อฉาวว่าแอบผ่านด่านต่างๆลักลอบขึ้นเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาไปยังฝรั่งเศสได้ยังคงถูกควบคุมตัวในประเทศฝรั่งเศสในเวลานี้ โดยเธอขึ้นเครื่องบินของสายการบินเดลต้าจากสนามบิน เจ เอฟ เค ในนิวยอร์ก ไปยังสนามบินชาร์ล เดโกลในปารีสเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยไม่มีบัตรโดยสารกระทั่งเธอถูกควบคุมตัว เมื่อเดินทางมาถึงประเทศฝรั่งเศส การประกาศ นะครับ ของทรัมป์อย่างเป็นทางการที่จะเล่นงานกลุ่มบิกนะครับถ้ามีการพิมพ์พันธบัตรออกมาเพื่อทำการต่อสู้ กับสหรัฐอเมริกาและก็เทขายเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกา นะครับก็จะขึ้นภาษี ประเทศที่อยู่ตรงข้ามไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นรัสเซียซึ่งทรัมป์ยังคงดำรงตำแหน่งเป็นว่าที่ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งตอนนี้รัสเซียก็ประกาศชัดเจนนะครับว่าถ้าทรัมป์ทำแบบนั้นสหรัฐอเมริกาเองจะอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากมากกว่าเดิม นะครับถ้าเราเข้าใจที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกานั้นก็มีการคว่ำบาตรประเทศต่างๆฮะยิ่งคว่ำบาตรเท่าไหร่สภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกายิ่งเข้าสู่สภาวะลำบากมากขึ้นและต้องพิมพ์พันธบัตรเพิ่มมากขึ้นโดยไม่มีทองมาค้ำประกัน ในเชิงงานสังเคราะห์ฮะตอนนี้เราคงเห็น นะครับไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์นะครับไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ ตอนนี้กำลังเกิดวุ่นวายนะครับทางเกาหลีใต้ก็มีการประกาศกฎอัยการศึกโดยมีการกล่าวหา ฝ่ายค้าน นะครับของทางฝั่งเกาหลีใต้ว่า ไปปันใจนะครับไปสนับสนุนทางฝั่งเกาหลีเหนือและเป็นประเด็นในการประกาศกฎอัยการศึก ประชาชนจำนวนหนึ่งจึงมุ่งเข้าสู่รัฐสภา และทำเนียบแล้วก็เกิดการปะทะ กับทางเจ้าที่ตำรวจ นะครับหุ้นส่วนลองสังเกตให้ดีฮะการเมืองตอนนี้ในฝั่งของเอเชียกำลังงวดมากขึ้นในฟิลิปปินส์เอง นะครับการขู่ลอบสังหารประธานาธิบดี ของฟิลิปปินส์ กำลังเป็นประเด็นที่สำคัญเช่นกัน สถานการณ์การเมืองกำลังเข้าสู่ประเด็นร้อนๆในไทยการเมืองก็ร้อนฉ่าเหมือนกัน นะครับนั่นหมายความว่าช่วงระหว่างนี้กระแสข่าวการรัฐประหารกระแสข่าวการยุบสภา เกิดขึ้นอย่างหนาหูนั่นหมายความว่าอะไร ก็เกิดขึ้นได้เช่นกันตามหลักของดวงเมือง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ถวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคา ม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ